มีโอลีจ้าง100ร้องไห้ไปเท่าไหร่ ทุกคนรู้อ๋อเออใช่เขาจ้างหนูเว้ยหนูบอกทุกคนยังว่าเฮ้ยรู้ได้ไงอะว่าเขาจ้างไม่คือตอนแรกอะวันเสาร์อะหนูจะกลับแล้วหนูจะไม่ได้อยู่ส่งเพราะว่าเขาไม่ได้บอกว่าแบบว่าต้องอยู่อะไรอย่างงี้ใช่ปะแล้วรอบหนูมันก็จบตั้งแต่แบบ ตั้งแต่ทุ่มหนึ่งแล้วก็เลยแบบเออเดี๋ยวกลับเลยเพราะว่าพรุ่งนี้ก็ต้องมาเช้าอีกใช่ไหมหนูก็เลยเออว่าจะกลับแต่ว่าพี่ทีมงานอะ พี่ทีมงานกับพี่มิสั่งให้พี่ทีมงานแบบสั่งให้ staff สั่งจ้างอีกทีนึง <laughs> แบบว่าแบบร่วมมือกันใช่ไม่สั่งไม่ใช่สั่งร่วมมือกันแบบว่าจ้างหนู100 บาทให้หนูอยู่เพราะคือตอนแรกอะหนูจะไม่อยู่แล้วเพราะหนูอะแล้วเขาก็บอกว่าต้องอยู่ต้องอยู่ไอ้วันที่พี่มีประกาศแกใช่ปะเขาบอกว่าต้องอยู่ต้องอยู่อะไรอย่างงี้หนูก็แบบว่า คือมันไม่น่ามีอะไรอะนึกออกไหมแต่ว่าแล้วเขาก็ชอบพูดแบบปั่นไปเรื่อยอะไรเงี้ยหนูก็นึกว่าเขาอยากให้อยู่เพราะว่าแบบเดี๋ยวแบบถ้าไม่มีคนแล้วมันจะแบบ ดูคนน้อยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าแบบพอเขาโอนให้หนู100ใช่ปะ อันนี้ไม่ใช่เรื่องเงินนะหมายถึงว่าแบบมันดูน่าเชื่อถือขึ้นอะ หนูไม่ได้แบบว่าเห็นแก่เงินนะแต่ว่าหนูแค่รู้สึกว่ามันดูน่าเชื่อถือขึ้นเนอะว่าทุกคนแบบว่ามันดูแบบมีความแบบ มันดูมีความแบบ เฮ้ย100ปกติเขาไม่โอนให้เราอ่ะอันนี้ก็คงต้องอยู่แล้วแหละ แล้วหนูก็เลยเอา100นั้นไปซื้อไอติม2 ลูกกินไม่หมดด้วย พี่มีบอกให้หนูอยู่เหรอใช่พี่มีบอกหนูก็เลยอยู่แล้วหนูก็รู้ว่าเป็นพี่มีประกาศแก๊ส แต่คือหนูอ่ะก็แบบหมายถึงว่าก็พอรู้อยู่แล้วแต่ว่าไม่คิดว่าจะเป็นวันเนี้ยไม่คิดพี่มีจะประกาศใน Two Shot แต่ว่าก็พอรู้อยู่แล้วว่าแบบพี่มีเขาก็แบบ มันก็ต้องมีสักวันหนึ่งที่เขาประกาศแก๊สแล้วก็น่าจะภายในปีนี้อะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบว่าไม่ได้ร้องไห้ตั้งแต่แรกแต่ว่าแบบพอเดินไปส่งเดินแบบเดินส่งแฟนคลับทั้งเขาใช่ปะแล้วหนูก็จับมือพี่มีแล้วหนูก็แบบเหมือนจับมือแล้วแบบว่า memory ทั้งหมดมันกลับเข้ามาแบบ <laughs> ก็เลยร้องไห้เลยเสียใจมาก แล้วได้ตังค์ปะได้เพราะว่าได้แต่ว่าเอาไปซื้อไอติม100แต่ว่ามีเงินทอนนิดหน่อย น่าจะไม่เกิน5 บาท ฮะโอนจริงด้วยเหรอใช่โอนจริงไม่โอนจริงหนูไม่อยู่ <laughs> ไม่เขาโอนจริงๆทุกคนหนูมีหลักฐานมีสลิปเขาโอนจริง